สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ปะป๊าน็อตอวดภาพคู่รถหรูแต่เด็ดสุดที่แคปชั่นถูกใจแฟนๆ มากพ่อ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าออกสื่อหรืออัปเดตชีวิตกันสักเท่าไหร่สำหรับนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตสามีสุดที่รักของคุณแม่ซุปตาอย่างชมพู่ คุณพ่อสุดหล่อของน้องแฝดสายฟ้าและพายุ แต่ต้องบอกเลยว่านานๆที่จะมีภาพหรือโมเมนต์ครอบครัวให้ได้เห็น ซึ่งหากพ่อน็อตมีการเคลื่อนไหวใดๆก็เป็นที่ฮือฮากับเหล่าแฟนคลับตลอด อย่างล่าสุดปะป๊าน็อตก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมโดยโพสต์ภาพถ่ายคู่กับรถหรูสปอร์ต แต่ที่พีคยิ่งกว่านั้นคือแคปชั่นที่ว่าถ้าเขาจะรักนั่งเฉยๆเขาก็รัก ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างกดไลค์แห่คอมเมนต์แซวพ่อกันรัวๆเลย บอกว่าแคปชั่นพ่อได้ใจสุดๆไปเลยนั่นเองล่ะค่ะ